วิวสวยๆเนาะ อันนี้ตอนบ่ายๆนะ พนักงานตกปลา ลมเย็นเย็น พนักงานรอกินปลา <laughs> โอ้ ยิ้ม พนักงานกองเชียร์
ใหม่ก็ตก
หืม <laughs> สบาย
คนมาไปแล้วเนี่ย ที่ด้านเนี่ยลงตัวเลย ลุงเอาไม้นะไม้เบิ้ลไปเลย
อืม
ต้นไม้เล็กๆเนี่ยไกลๆมันไม่เห็น นั่นด้านข้างเอียงข้าง มันไม่ต้องยืนอยู่ด้วยนะถ้ายืนอยู่ด้วยนะคิ้ว
อืมน้ำแข็ง
คิ้วต่อลูกตามันแถบเดียวก็เป็นชินจังเลย เป็นชินจังเลย ไอ้นี่มา
โอ้ลมเย็น
คนทำแบบเนี้ย
<coughs> กาญจนบุรี อันนี้ชื่ออะไรก็คือ อ่า เพลิน อ๋อ กลางเพลิน กลางเพลิน กาญจนบุรี เต็นท์กลางเพออะไรกลางเพลิน นะ <coughs> กาญจนบุรี สวยๆเลยจ้า อืม อันนี้ช่วงบ่ายๆก็จะร้อนหน่อย เย็นๆอากาศจะดีลมเย็นสบาย
สี่เหลี่ยมเอ้ย สี่
อ่ะเป็นตึงๆ ใช่ไหมนะ ดูไม่ออก ตกปลากันมื้อเย็น <laughs> ได้แล้วสองตัวยังไม่พออิ่มเลย